เอ่อพี่ซันคะ
หืม
เดี๋ยวพิมพ์ขอตัวกลับก่อนนะคะ
เอ้า จะรีบไปไหนคะ
พอดีว่าหนูมีธุระด่วนนะคะ
งั้นงี้ไหมเดี๋ยวพี่ส่ง
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยว เราไว้เจอกันใหม่นะคะ รักนะคะจุ๊บจุ๊บ
ค่ะไว้เจอกันค่ะ เอ้า รีบไปไหนของเขาอะ อยู่ได้แป๊บเดียวเองนะเนี่ย
ป่านนี้ไม่มาอีกแล้ว พรไปไหนวะเนี่ยทำไมพี่รอนานจังเลยอะ
เออคือพรไปหาเพื่อนข้างนอกมาค่ะพี่แชมป์มารอนานแล้วเหรอคะ
ไม่นานหรอกจ้า นี่ พี่ไปฝรั่งเศสมาซื้อกระเป๋ามาฝากด้วย
เฮ้ย นี่มันกระเป๋าที่พรอยากได้เลยนี่
ใช่จ้ะ พร ช่วงเนี้ยพี่ไม่ค่อยว่างเลยอะแต่อาทิตย์เนี้ยพี่ว่างเราไปเที่ยวกันไหม
เออคืออาทิตย์นี้อะค่ะพรมีนัดกับแม่ ไม่โกรธนะ
ถ้าอย่างนั้น พี่ขอไปด้วยนะ
เออ ไม่ได้ค่ะไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรเพราะช่วงนี้พรยังไม่พร้อมอะค่ะ อืแต่ว่าอย่างอนนะเดี๋ยวพรให้รางวัล
อ๋อได้จ้ะ
อืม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 เป็นไรอ่ะยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ใหญ่เลยนะ
อะไรไม่มีอะไร
ฮันแน่ มีความรักใช่ไหมท่าทางอย่างเงี้ยเหมือนคนมีความรักเลยแล้วบอกว่าโสดไม่มีใคร
นี่แกอย่ายุ่งได้ปะไม่มีอะไรจริงๆบอกไม่มีไง
เฮ้ยเสียงสูงเสียงสูงไหนดูไหนดูหน้าหน่อยสวยไหมขอดูหน้าหน่อยเร็วเร็วเร็ว
เออได้ แต่ห้ามไปบอกแม่นะเว้ย
โอเคสัญญา
อ่าได้ เป็นไงนี่แฟนฉัน
เฮ้ย
เฮ้ย เป็นไรเนี่ยนี่แฟนฉันสวยขนาดนั้นจนต้องอุทานออกมาเลยเหรอฮะ
<laughs> ทำไมหน้าเหมือนแฟนพี่แชมป์เลยวะ <laughs> ว่าแต่แฟนพี่ซันคนเนี้ยชื่ออะไรหรอ
คนนี้เหรอชื่อพิมพ์
พิม
อืม
คบกันนานนะยัง
ก็ สักพักแล้วนะเฮ้ยแกจะถามอะไรเยอะแยะวะมีอะไรปะเนี่ย
เออ
มีอะไร
แอนว่า เดี๋ยวเอาอะไรให้ดู แป๊บนึง
ไหน จะให้ดูอะไร เฮ้ย นี่มัน พิมพ์นี่แล้วทำไมถึงไปถ่ายรูปกับผู้ชายคนอื่นน่ะ ทำไมดูใกล้ชิดจังอะฮะ
คนเนี้ยชื่อพรเป็นแฟนของพี่แชมป์ แล้วก็คบกันมาตั้งหลายปีแล้วด้วย
เดี๋ยวก่อนนะ เฮ้ยแต่ตอนที่พี่เจอเขาเนี่ยเขาบอกว่าเขาโสดนะ อะไรวะนี่กูเป็นชู้เหรอวะเนี่ย ไม่ได้นะ
เฮ้ยเดี๋ยวทำไร
แล้วโทรหานี่ไง
ห้ามโทร แอนว่า แอนมีวิธีจับโป๊ะผู้หญิงแบบนี้ พี่ซันทำตามแอนก็พอโอเคปะ อกหักนะพี่เรา
นี่ตัวเองกินเยอะๆนะมีแต่ของโปรดตัวเองทั้งนั้นเลยอ่ะ
โอ้โห <laughs> ได้เลยค่ะเดี๋ยวพลอยจะกินให้เยอะๆเลยนะคะแต่เดี๋ยวขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
จ้ะ ใครคือพิมพ์
มาพี่เช็ค กินข้าวกัน
อ่ะโอเคจ้ะ กระเป๋าใหม่เหรอ สวยจังเลยเนาะ
ใช่แต่ว่าเดี๋ยวนี้พี่เช็คไม่ซื้อของอะไรให้หนูเลยอะ พลอยก็น้อยใจนะ
โอ้ไม่เป็นไรนะเอาเป็นว่าพรุ่งนี้เดี๋ยวพี่ไปซื้อให้โอเคไหมแล้วพรุ่งนี้เราจะไปไหนกันดี
หนูอยากไปคาเฟ่อะแต่เดี๋ยวดูในโทรศัพท์ก่อนละกัน คือพรุ่งนี้หนูมีงานด่วนนะคะเดี๋ยวเอาไว้วันหลังนะเดี๋ยวเราค่อยไปกัน
อ้าวไหนพลอยบอกว่าพรุ่งนี้พลอยว่างไง
ไม่ต้องงอนนะยังไงคืนนี้หนูก็นอนที่นี่อยู่แล้ว
โอเคจ้ะ กินข้าวกัน
วันนี้เราชื่ออะไรนะ พลอยพลอย อ๋อพิมพ์
มาแล้วครับ
มาด้วยกันได้ไงเนี่ย
ทำแบบนี้มานานแค่ไหนแล้วอะ
เออ
ฮะ
คือพิมพ์ไม่ได้ตั้งใจจะโกหกอะพอ พลอยแค่
นี่เลิกตอแหลได้แล้วใหญ่ปูเปรี้ยว
นี่เธอเป็นใครเนี่ย
ฉันเหรอฉันก็เป็นน้องสาวของพี่ซันเนี่ยแหละแล้วขอโทษทีนะพอดีว่าฉันเนี่ยเป็นคนที่ชอบเผือกไปหน่อยก็เลยไปตามสืบได้ว่าจริงๆแล้วเธอชื่อปูเปรี้ยว
นี่ ทำไมคุณทำผมแบบนี้อ่ะ ผมเนี่ยอุตส่าห์รักคุณแทบตายนะ อ๋อแล้วของที่คอนโดเนี่ยอย่าหวังว่าจะได้เลยนะ ส่วนกระเป๋าใบเนี้ย ผมขอคืน
เดี๋ยวก่อนสิพี่แชมป์เดี๋ยวก่อน
ฉันไม่คิดเลยนะว่าเธอจะทำกับฉันแบบนี้ นี่ดีนะที่ฉันเห็นข้อความก่อน ถ้าไม่อย่างนั้นฉันคงไม่เห็นความชั่วของเธอหรอกอยากได้ของมากไม่ใช่เหรอนี่ไง ฉันซื้อสตรอเบอรี่มาฝากมันเหมาะกับเธอดีไง รับไปสิ
เดี๋ยวก่อนสิพี่เช็ค
โอเปรี้ยว
พี่ซันคะอย่าทิ้งหนูไปเลยนะคะหนูขอร้อง
พี่จะบอกอะไรให้นะ คนที่มีโลกหลายใบอย่างเปรี้ยวอะ อย่าไปทำแบบนี้กับใครนะ อย่าไปใช้วิธีนี้กับใครอีก และสุดท้ายเนี่ย อย่าได้เจอกันอีก
นี่ทุกคนคะเรามาดูหน้าผู้หญิงที่มีโลก3ใบกันดีกว่าค่ะหน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะฉันจะเอา clip นี้ไปโพสต์ลงโซเชียลทุกคนจะได้รู้ว่าเธอมีนิสัยยังไงจะได้ไม่ไปหลอกคนอื่นได้อีกดูเลยค่ะดูเลยดูเลย สมน้ำหน้าไปแล้วบาย ดูเลยค่ะดูเลยค่ะ
เป็นอย่างนี้ได้ไงวะเนี่ย
ฮะ หลายสิบล้านเลยเหรอลูกโอ้ยนี่แล้วเราจะได้งานนี้กันไหม
ต้องได้สิครับคุณแม่ งานนี้นะครับเราจะรวยเละไปด้วยกันคุณแม่ลองคิดดีๆครับหลายสิบล้านเลยนะครับ
ใช่ค่ะคุณแม่และถ้าคุณแม่อยากได้อะไรเนี่ยนะคะหนูกับพี่เช็คจะซื้อให้ทุกอย่างเลยค่ะ
เอ แม่ว่าชักจะแปลกๆแล้วนะ นี่ไม่ใช่ว่าจะมายืมเงินแม่อีกหรอกนะ
คุณแม่นี่รู้ทันหนูตลอดเลยนะคะ
คือ แบบนี้ครับคุณแม่ พวกเรายังขาดเงินลงทุนแค่2-3 ล้านเองนะครับก็เลยว่าจะมารบกวนคุณแม่หน่อยนะครับ
เงินในบัญชีแม่นะมีอยู่แค่ไม่กี่แสนเอง
งั้นเอาอย่างนี้ดีไหมคะคุณแม่ คุณแม่ก็เอาบ้านไปจำนองก่อนดีไหมคะ
อุ้ย นั่นมันบ้านเลยนะลูกแล้วถ้ามันไม่ได้ขึ้นมาเราก็จะไม่มีบ้านอยู่กันนะ
ต้องได้ครับคุณแม่คุณแม่เชื่อมือผมสิครับงานนี้ยังไงผมก็ต้องได้
แต่ มันบ้านเลยนะลูก
โถคุณแม่คะคุณแม่ลองคิดดูดีๆนะคะเราก็แค่เอาบ้านไปจำนองพอเราได้เงินก้อนมาใช่ไหมคะเราก็เอาเงินไปลงทุนแล้วพอลงทุนพอเราได้กำไรกลับมาเนี่ยนะคะ เราก็จะได้เงินเยอะเลยนะคะแล้วเราก็เอาเงินเนี่ยไปไถ่บ้านคืนเท่านั้นเองค่ะ โฉนดอยู่ไหนคะแม่เดี๋ยวหนูไปช่วยหาค่ะแล้วเราก็รีบไปธนาคารกันเลยดีไหมคะ
แล้ว มันต้องไปตอนนี้เลยเหรอลูก
ต้องตอนนี้เลยครับคุณแม่เพื่อธนาคารเขาจะได้ประเมินราคาอีกไงครับ
อ๋อ
และอีกอย่างนะครับ ถ้าคุณแม่ยังไม่เชื่อใจอีกเนี่ย ผมทำหนังสือสัญญาให้ก็ได้นะครับผมรับรองเลยว่าผมจะคืนทั้งต้นทั้งดอกเบี้ยเลยครับครบถ้วนไม่ขาดไม่เกินครับ
นะคะคุณแม่
อืม ก็ได้ งั้นเดี๋ยวแม่ไปหาโฉนดก่อนนะ
ได้ค่ะ
อีกสักพักอะครับ ใช่
เฮ้ย สวยแล้ว สวยแล้วชนคนเหรอวะเนี่ย
อ๋อ
ตายแล้ว
เฮ้ย ไอ้น้อง
อ๋อ
เดินภาษาอะไรวะไม่ดูทางเลย
นั่นน่ะสิรถคันตั้งใหญ่อะเดินยังไงไม่ดูรถเนี่ย
อ๋อ
ตายไหมคะเนี่ย
โอ้ยยังไม่ตายครับ นี่พวกคุณนะขับรถยังไงต่างหากนี่พาผมไปโรงพยาบาลเลยนะนี่ผมเจ็บขาไปหมดแล้วเนี่ย
อุ้ยไอ้กระจอกเอ้ยแกคิดว่าแต่งตัวอย่างแกจะให้ขึ้นรถฉันอย่างนั้นเหรอดูสิเนื้อตัวก็สกปรกอุ้ย
เอ้านี่คุณ ใส่เสื้อลายสก๊อตก็มีหัวใจนะนี่พาผมไปโรงพยาบาลเลยนะเนี่ยมีน้ำใจไหมเนี่ยพวกคุณเนี่ย
นี่นายฉันน่ะมีน้ำใจทุกคนน่ะมีน้ำใจแต่ว่าไม่ใช่กับคนสกปรกแบบนายอะ
เออ เออ
เอ้าเฮ้ยจะมีแรงน้ำใจกันแบบเนี้ยฮะ
แม่ครับแอนครับผมว่าเรารีบไปกันเลยครับปล่อยไว้ตรงนี้แหละเสียเวลา
โอ้นั่นน่ะสิ
จริงค่ะเดี๋ยวธนาคาร
เฮ้ยเฮ้ย
เร็วเร็ว
ปิด
เฮ้ยจะรีบไป
เร็วเร็ว
อุ้ย
ได้ไงอ่ะเฮ้ยพวกคุณพาผมไปโรงพยาบาลก่อน เฮ้ยชนผมเองนะเนี่ย เฮ้ย โอ้ย เฮ้ย ไอ้ เฮ้ย เอาไงดีวะเนี่ย โอ้ย ฮัลโหลครับโรงพยาบาล เหรอครับ ตอนนี้ผมโดนรถชนนะครับใช่ครับ อยู่ไหนวะเนี่ย
พี่ซันไปโดนอะไรมาเนี่ย
เอาสั้นๆเลยนะ พี่ยืนคุยโทรศัพท์อยู่
อืม
และไอ้บ้านไหนก็ไม่รู้นะขับรถมาชนพี่พี่อุตส่าห์บอกให้มันนะพาพี่มาโรงพยาบาลหน่อยมันบอกว่าอะไรรู้ไหมเนื้อตัวพี่สกปรกไม่ให้ขึ้นจำได้นะมีผู้ชายมีป้าแก่ๆคนนึงแล้วก็มีผู้หญิงคนนึงนี่แหละ
ทำไมคนเรามันใจจืดใจดำกันได้ขนาดนี้เลยเหรอ
ก็นั่นน่ะดิ พี่ว่านะสงสัยมันเนี่ย ขับรถไปแล้วก็เล่นโทรศัพท์ไปแน่นอนเพราะว่าพี่ยืนโทรศัพท์นะอยู่ริมถนนไม่น่าจะขับมาชนได้นะ
งั้นก็ถือว่าฟาดเคราะห์แล้วกันพี่
อืม
ดีนะดีลงานที่คุยคือเดือนหน้าไม่งั้นแล้วก็พี่ไม่น่าไปดีลงานไหวอะ
เฮ้ยไงฉันก็ฝากแกดูแลเอกสารหน่อยแล้วกันนะแล้วก็ ถ้าเดือนหน้าที่เขาจะมาเซ็นสัญญาก็บอกให้เขามาหาที่บริษัทแล้วกันฉันคงไปที่อื่นไม่ได้อะ
ได้เลยพี่
ยังไงฉันขอตัวพักผ่อนก่อนแล้วกันนะ
เดี๋ยวไป โอเคค่ะ
งั้นสักวันสองวันถึงจะออกโรงพยาบาลได้อะ
ได้เดี๋ยวหนูจัดการให้
ไปกลับไปได้แล้ว
ให้ เดี๋ยวกัน
เฮ้ยไป ฝ่าเฮ้ยชนได้ไงวะ
คุณไม้ครับเอกสารที่ผมเตรียมไว้ให้ครบถ้วนไหมครับ
ครบดีค่ะเรียบร้อยค่ะ
ไม่ รถใครอยู่ข้างหน้าออฟฟิศเนี่ยคุ้นจังเลย ขอบคุณมากนะอี้
อ๋อน่าจะเป็นรถคุณเช็คอะค่ะที่มาดีลงานกับเราวันนี้ไงอ๋อพี่ซันมาก็ดีแล้วค่ะเดี๋ยวเซ็นเอกสารให้ใหม่ค่ะ
เฮ้ย พวกคุณ มาอยู่นี่ได้ไงอะฮะ
นี่มันไอ้กระจอกที่เราชนเมื่อวันนั้นนี่
นี่ไม่ รู้จักคนพวกนี้ด้วยเหรอ
ก็บริษัทที่ต้องมาดีลงานกับเราวันนี้ไงค่ะพี่ซันจำไม่ได้เหรอ
จำได้ จำได้ดีเลย ผมเนี่ย จำหน้าพวกคุณ3 คนนี่แหละ
คุณ ไมค์อย่าบอกนะว่า ไอ้กระจอกเนี่ยเป็นประธานบริษัทคุณไมค์อ่ะ
ใช่ผมเนี่ยเป็นประธานบริษัทที่นี่ มาทำอะไรนะมาดีลงานใช่ปะ ไปเลยพวกคุณกลับไปเลยนะไสหัวออกไปเลยไม่อย่างนั้นเนี่ย ผมจะแจ้งความจับพวกคุณ
หนู ป้าขอโทษ ป้าไม่ได้ตั้งใจ วันนั้นน่ะป้ารีบจริงๆ
ใช่ใช่ครับ คือวันนั้นนะพวกเรารีบมากๆเลยครับก็เลยเป็นอย่างนั้นนะครับผมขอโทษจริงๆนะครับ
ใช่ค่ะ อย่ายกเลิกงานเลยนะคะเพราะว่างานเนี้ยแม่ฉันเอาว่าไม่จำนงอ่ะถ้าคุณยกเลิกอ่ะบ้านต้องโดนยึดแน่ๆเลยอะค่ะ
นี่ไม่ต้องทำหน้างงไอ้3 คนนี้แหละ ที่ชนพี่เมื่อเดือนที่แล้วเนี่ย จนทำให้ขาของพี่เนี่ยเป็นสภาพแบบนี้ และอีกอย่างหนึ่งนะ ปัญหานั้นน่ะมันเป็นปัญหาของพวกคุณไม่ใช่ปัญหาของผม ตอนนี้ เอาตูดตรงหน้าของพวกคุณเนี่ยแล้วก็ออกจากบริษัทผมไปนะออกไป
เช็ค แล้วนี่บ้านแม่จะต้องทำยังไงแม่ยังจะต้องมีบ้านอยู่ไหม
คุณแม่ครับอย่าเพิ่งกดดันผมตอนนี้สิครับ ก็เพราะวันนั้นนะครับคุณแม่แหละที่ทำให้ผมต้องทิ้งเขาไว้ที่นั่น
เฮ้ยนี่คุณเป็นคนขับชนคุณมาปรักปรำแม่ฉันทำไมเนี่ย
เฮ้ยไม่ต้องเถียงกัน วันนั้นน่ะพวกคุณทั้ง3 คนนั่นแหละที่ทิ้งผม นี่ออกไปเลยนะไม่อย่างนั้นเนี่ย กูโทรหาตำรวจจริงๆนะเว้ย
เฮ้ยค่ะค่ะ
ครับครับครับ
โลกกลมเวอร์
นั่นน่ะดิ โชคดีนะที่ไม่ต้องทำธุรกิจไอ้พวกเนี้ย